ดูดิทำอะไรดูก่อนว่าผสมอะไรได้เปล่า เอาทั้งหมดอะ ชุดชุดที่เราใส่อยู่ใช่ปะ
ยังไม่ได้ผสม
เดี๋ยวนะ
เฮ้ยผิดอันแล้ว
มันสูตรนี่หว่า <laughs> เดี๋ยวก่อน ดูก่อนว่าใส่อะไรได้ อ๋ออันนี้
อะไรวะเกี่ยวกับเรื่องไอ้เนี่ยพลังเวทลดอะแบบว่าการใช้จะลดลงถ้าใช้ตัวที่แบบ แล้วแต่ตัว
นี่อะไรเนี่ย เมจิกใช่ป่ะ
นี่ไงไอ้มันจะ เนี่ยเอาเนี้ยแหละ
อันนี้ใช่ไหม
มาเดี๋ยวเดี๋ยวทำเองจำได้
แล้วก็เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไอ้เฮ้ยนั่นตั้งห้าร้อยเนี่ยเอออันนั้นเอาอันนั้นมันใหญ่ กด R
ก็กดอ่า
ห้ามทิ้งเลย
เย่ทิ้ง
เฮ้ยเวลโอ้ยนึกว่าจะ
เวลจะให้ขึ้นไหมล่ะ
มาเล่นมั่ง
จะเอาขึ้นไหมล่ะ
ไม่ต้อง
ใส่อีกดิมันจะอาวุธอ่ะ
ใส่อาวุธอีกเหรอ ไม่มีอาวุธ
ไม่มีเหรอ
ไม่มันใส่กับอาวุธไม่ได้เห็นปะ
ถ้าไอได้ของแวมไพร์ด้วยเหรอ เอาไปเลย เดี๋ยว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  เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมัน
เอ้า มัน
ระวัง
สวิตช์อยู่ไหนอะ
อยู่นู่นอยู่นู่นไปกดสวิตช์ก่อน นั่นน่ะเห็นประตูนั้นใช่ไหม
อืม
ไปอยากถ้าโลกก็ไปประตูหลังก่อน โลกก็ไปประตูหลังมันจะเปิดตัวนี้ได้
มัน
เข้าไปเนี่ย
ไม่เห็นมัน
เข้าไปนั่นแหละ ถ้าโลภอ่ะเออเอออีกนิดนึงอีกนิดนึง ถ้าโลภถ้าโลภนะ
เด้ โลภโลภโลภหมดอ่ะเอ้ยเวลขึ้นแล้ว
เดี๋ยวถ้าจะเล่นเอาเอาสายอะไรเนี่ยเพิ่มอะไรเพิ่มเลือด
เพิ่มอะไรดีวะ
เพิ่ม magic
เมจิกใช่ไหม
magic ดีกว่า
เลือดไม่ได้เพิ่มมานานแล้ว
เพราะว่า เม magic ต้องเพิ่มเพิ่มให้ถึงสองร้อยแล้วก็ค่อยเพิ่มเลือด
อ๋อ
ความแรงไม่ต้องหรอกเพราะเราใช้ธนู แรงไอ้สีเขียวไม่ต้องไปเพิ่มมันหรอก
ไอ้นั่นเขาเรียก
อะไรวะ
แรงแบบ เวลาเราฟันชาร์จอะ
ใช่เพราะเราไม่ได้ค่อยได้ใช้
ชาร์จเขาเขาใช้บ่อย
อะไรเหรอ
<laughs> เออ เขา
แล้วถ้าเล่นธนูโดดไปเลย และไม่ไม่ต้องโลภไม่ต้องโลภ
โลภอะ <laughs> เอ้ย เอาหมด
ไบโอช็อคนี่มันเล่นมีน็อกปะ
เบลชอบภาคหนึ่งโหลดมาแล้วยังไม่เล่น
เล่นเล่นมีน็อกไหมไบโอช็อคเนี่ย
หมายถึงอะไรนะ
ไบโอช็อคนี่มันมีน็อกปะ
มีน็อกดิมันยิ่งมันไม่ใช่มันก็เป็นเหมือนเกมธรรมดา ภาคแรกไม่เล่นเลยโหลดมาตั้งนานแล้วเล่นมันกับเกมมา เอ้ย
เอ้าทำไมเข้าไม่ได้วะ
ก็ไม่ได้อะ
อืม
จริงอะ เอาที่นี่ที่ไหนเนี่ย
ใช่ไวไฟตัวนี้เหรอ
ที่ที่เอ้า
อ้าวไอ้ตรงที่มันล็อกอ่ะ ไม่ต้องมาไปเมืองเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยได้ได้กุญแจมายังอ่ะ
ยังไม่ได้กุญแจมาเลย
เดี๋ยวนะ แสดงว่าประตูมันเปิดแล้ว
แล้วข้างบนมีอะไร
นี่ไง
อ้าว
โอ้ยมองไม่เห็นกันหมดเลยเว้ย
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ยนี้แม่งต้องต้อง save ก่อนอะ
ยากอะ
เปลือง เปลือง
โอ้ทำไม save เยอะจัง
save เยอะเด้งกอะ
เอ้ยเอ้ย
เฮ้ยอยู่ดีก็ได้เลยเว้ย
เดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ยทีเดียวได้เปล่าทีเดียวได้เปล่า
ลองลองดูลองดู เย่เย่
เฮ้ย เฮ้ยแม่งเทพว่ะ โอ้ย
เอาเอาไปดิ
เอา ไม่เอาอันนี้
นี่ไม่เอา
กาก เนี่ยเหรอ
เข้าไปเข้าไปเลย
เย่มันมีอะไร
ใช่ใช่ไม่ใช่ประตูเดียวกันคนละประตู
มันมีอะไรในนี้
ฮะ
มันมีอะไร
เอาดาบไปเสีย จะตกใจนะ
ทำไมอ่ะ
มันจะพูดด้วย
เบ้ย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 
ทุกอาวุธอะพูดได้หมดอะอาวุธแม่งมีชีวิตหรือไงไม่รู้
กำ งี้เล่นใส่หูฟังไม่ได้แล้วนะ
โอ้โห มาถึงไอ้ที่ตกใจเลย
แม่งอยู่ดีก็พูดขึ้นมา
ดีไม่เจอผี
นี่นี่ดาบนี่กดซ้ายเหมือนเดิมป่ะเนี่ยหรือกดขวา
กดขวา
อ้าว
ดาบมันต่อต้านอะไรอ่ะ อย่าใช้ดาบหรือใช้ไอ้ธนู
อ่ะไม่
ไอ้ข้างบนอะไรอ่ะ
ก็คอนคอนเซปต์เดิมใช้ heal กันเอ้า เวนเอ้ย
สู้ไอ้นี้ไม่ได้มั้ง
อีดาบอยู่ไหนวะ ดาบมือ
มันก็ถือมือขวาเนี่ย
และฮิวอ่ะ
อย่าแก้เปล่าอย่าแก้มันถือมือนี้เปล่า
อ๋อไม่ ได้แล้ว
ได้ทำไงวะ
มันต้องคลิกซ้ายคลิกขวาเอา
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
เพื่อให้ได้มุมมองกว้างๆลุย
เดี๋ยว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 
ลุย ไม่ต้องรอแล้ว ชาตินี้หรือชาติหน้า
โอ้รถเยอะว่ะเฮ้ย
มัน
โอ้เยอะดีอ้าว เฮ้ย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 เยอะไป
เออ
หวาน กันได้ป่าวะ
ก็ถึงชอบชาร์จไงไม่รู้เดี๋ย
เออเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอาแม่งหายไปละผมมีแต่ดาบอ่ะ
ไอ้นี่ว่ะนักรบ
โอ้ยแม่งโหแม่งโหดเหมือนกันนะเนี่ย
หมดแรง ไอ้เกรดสีขาวมันคืออะไรอ่ะ
หึ
เกรดสีขาวมันคืออะไร
ก็ไอ้นี่ไงมัน มันใส่เวทไว้ใช่ปะล่ะ
เออ
คือค่าของไอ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 
อ๋อเออใช่เวทลืมเลย
soul gem อ่ะ ไอ soul gem มันจะค่อยๆลดลงเราต้องเติม
เดี๋ยวก่อน
เหมือนเติมบัตรอะ
เข้าไปทางนู้นมีของอยู่ ไอ้ แหละ
โว้
แกโซโอ้ร้อยหนึ่ง เยอะนะร้อยหนึ่งอ่ะ
เยอะ จริงอะถ้าถ้าเรางกอะเราเก็บทุกอย่างมันก็ค่อยๆเนี่ยแหละเก็บเล็กผสมน้อย
เข้าไป
เอาเข้าไปเลยเหรอไม่มันต้องเอากุญแจ
เอ้ยเดี๋ยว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  เอานู้นก่อน
นี่เราเข้าไปในนั้นเรากดทุกอย่างแล้วยังเนี่ย เรากดทุกลูกแล้วยัง
อ่า กด เดี๋ยวก็ต้องอ้อมมานี่อีก เข้าไปประตูเปิดนั่นแหละเข้าไปเลยเฮ้ยอย่าอย่าอย่าคู
เย่ เดี๋ยวเดี๋ยว
น้ำเหรอ เอาไปทำไมหัวกะโหลก <laughs> เออเดี๋ยวเดี๋ยวเอ้ย
เดี๋ยวแม่งพูดได้
มาแล้วมาแล้ว เออแลกกันหน่อยแลกกันหน่อยสุดเลย ไปเลย
ว่ามีแต่ดาบจริงด้วย ใครนอนอยู่เมื่อกี้
กล่องไม่มีอะไรเก็บเลย
กล่องมันเยอะเหลือเกิน
เอ้ยเอาไว้ดิใส่ได้ใส่ได้เรา
เอาอ่ะ ไม่เอามันเป็นเกาะหนัก
ลองลองใส่ลองใส่กับชุดดูดิ
ไม่มันเป็นเกาะหนักเฮ้ย
เฮ้ยเดี๋ยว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 
กับดักมีกับดัก
เดี๋ยวเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเปิดประตู ถอยมาเข้าไป
เทพจริงๆเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เก็บเก็บ
แค่เนี้ย เพื่อ
อันนี้
ไม่มีไม่มีของด้วย
มีของ
เพื่อ
เคยได้เคยได้อะไรว่าแหวนดูดเลือดหรือไงไม่รู้ เข้ามา เจ็บเอ้ยเกือบเอ้ยอย่าอย่าอย่าเอาอย่าพึ่ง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 
shit อุ้ย
ขาตรงขา ดึงดึงก่อนดึงก่อน
นะไหน
คันโยกอ่ะ
ไหนคันโยกอ๋อ มันคือ
เดินไป ซ้ายซ้ายขวามองก่อนมองก่อน เออไม่มีอะไร นั่นแหละเดินไปเลย แล้วเราก็กระโดดไป
เดี๋ยวไปฝั่งนี้ก่อนนะ
เอ้ยไม่ใช่กระโดดไปตรงหินก่อนนั่นน่ะเออ กด กระโดดกลับไป แล้ว
อะไรโผล่มาอีกเนี่ย
เออไม่ต้องไปเดี๋ยวเพิ่งไป นั่นแหละ
ฮัลโหล เฮ้ยแม่งแรงว่ะเนี้ย
เฮ้ยอ้าวเฮ้ย เฮ้ยมันไม่มีอาวุธ
มันโหดมันไม่มีอาวุธไม่มันมีแต่ คนตายเยอะเนี่ยแถวเนี้ยมันหลอกพวกเรามาปะเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยหนังสือว้า
เปิดอ่านนะเก็บไหม
อ่านอ่านเฉยๆไม่เก็บ มันแค่อ่านก็ได้นี่ใช่ป่ะ
ได้เปิดกล่อง
โอ้ยอีกแล้ว เอาครั้งเดียวจบอะ
เออฮะขวาขวาสุด
เอาแบบครั้งเดียวจบอะ
เย่ ใจร้อนเลย
ใจร้อน
อยากอยากวะอยากแบบอยากแบบไขง่ายๆวะ
โอ้ยมันขวดมาเริ่ม ทำไมอะทำไง
มีอยู่อัพที่ดาวอ่ะ
อ๋อ เออยังไม่ได้อัพสักอันเลยเพราะว่า
ถึงว่าไหมนั่งทำไมเราไม่ต้องมาซิด เอามันไม่ตามนี่หว่า
เป็น Resident Resident Evil
ซูมใกล้ซูมใกล้ก่อนไอ้ตรงนี้ขอ
อ่ะ เออไม่ต้องหมอบมันจะหมอบไหมอ่ะ
อ่ะชาร์จชาร์จ
เออนั่นแหละ เฮ้ย
เกือบแล้วหลบให้มัน
กดคลิกขวาดิกดคลิกขวาคลิกขวาค้างฮิว
เฮ้ยโอ้โหถึงว่าธนูอยู่ข้างบน แรงดีเลย
โอ้ skill มือเดียวเริ่มขึ้นแล้วว่ะ กระโดดไป เดี๋ยวไม่ใช่อยู่ดีแม่งฮาร์ดดิสก์หมดก่อน <laughs> นี่นี่เขาลบเกมเกือบหมดเลยเนี่ยไม่มีอยู่ไม่แค่ไม่กี่เกมมะเนี่ย
ฮะ ไม่โลภครับครับ ส่วนใหญ่เขาไม่เขาไม่เล่นเขาก็เล่นไม่ค่อยโลภนะ
เขาไม่โลภไงเขาโลภอยู่คนเดียว เออไม่มี
มันกับดักเยอะชิบโป้งเลย
ต้องไปกดนี่ใช่ไหมเนี่ย แม่งมีมือโผล่มา เนี่ย
โดนไหม
โอ้ยนะโดดไปเลยเอาค่อยๆโดดก็ได้เอา เอา
<laughs>
เลเซอร์ก็ไม่บอก
เข้าไปเลย
มันคืออะไร
ไปดึงนะไปดึงให้ขึ้นนะ
แม่งสองสองรอบ
ไปเร็ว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 
แม่ง แม่งได้ห้าตอนน่ะ
มาเอาดาบศักดิ์สิทธิ์เอ็กคาลิเบอร์
แม่งได้ห้าตอนน่ะ
นี่ไงอีกอันนึงจะได้แล้วโอ้ยเหรียญตกเต็มเลย
เก็บ <laughs> โคตรงกเลย
คนตายไม่ใช้ไปเลยประตูใหญ่ไม่ต้องรอ
โอ้ โอ้ยเงินเยอะเนี่ย อย่าอย่าเอา
เข้าไปเลย จะได้แล้ว
ดูมุมกว้างกัน
นี่แหละมันดีอย่างนี้แหละ ลองไปฟันผีดูเอ้ยสู้
โอ้ย มึงแน่จริงมึงเข้ามา
เอาทำไมไม่เอาธนูที่จริงอ่ะต้องถอยหลังมาก่อนนะแล้วเอาธนูยิงไอ้ตัวนั้นอ่ะไอ้ตัวนั้นมันมันมันโหด
อุ้ย เยอะไปมาก
รู้ไหมเราเคลียร์ quest มันด้วยในตัว
เหรอ
เออ
เนี่ยนะ
ก็ quest มันอะไรที่จะให้เรามาเนี่ย ก็ถึงได้ตอบว่าอย่าทำ quest ไง
อ๋อ
เพราะว่าเดี๋ยวแม่งยาว
อุ้ยอุ้ย
เพราะเราเอามามาเอาแค่อาวุธเราไม่ได้เอาอาวุธไปทำอะไรต่อ
เอาอีกแล้ว
เดี๋ยวสิสู้อยู่ไม่รีบ มันเยอะ
โอ้มันเยอะ
โอ้ยตายตาย
ไม่ตายหรอกระดับนี้ละเดี๋ยวฮิวอยู่ไหนวะ ขอมุมกว้างหน่อยขอมุมกว้างหน่อย
เอ้ยเฮ้ยเข้าไปเข้าไป นั่นแหละผู้หญิงแม่งโหดว่ะ
โหดกันเลยก็ถึงพามาด้วยไง แหมไอ้ดาบใหญ่
ไอ้ดาบใหญ่เฮ้ยพอมดฆ่ามัน
เฮ้ยเฮ้ย พอมดแม่งโหดเดี๋ยวถอยก่อนโอ้ย
ถอยก่อนถอยก่อน เอ้ยถอยก่อนมันดูดเลือดด้วยอ่ะมี skill ดูดเลือดเปล่า
เอ้ยเมื่อไหร่จะตายทีวะตัวเนี้ย
โอ้โหโอ้ยโอ้โห
โอ้ โอ้
เออ
ไม่เป็นไรไอ้นั่นมันจัดการได้อยู่แล้วเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันต้องมันต้องใช้นี่
ระวังเดี๋ยวอย่าฟัน
ไม่อย่าอย่าเข้าไปเราต้องหนับหนุนมัน
อ๋อใช้ไอ้นั่นหน้าไม้หน้าไม้นี่กว่า
หมดไงวะ
กด F ดิ เอ้า
เอ้ยลืมไปนึกว่าธนู นะเออ
กดค้าง
หัวค้างไว้
แล้วก็ปล่อย ปล่อย ใกล้ละใกล้ละ
ขอหัวนั้นเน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 ้นอ้าวเอ้ยผีมา
อ้าว
โอ้โหมันมีสองตัวลืมไป
เอ้ย เอ้าแล้วแล้วมันก็ นั่งหน้าเฉยอยู่นั่นแหละ
เฮ้ยสะดุ้งอ่ะดีอ่ะ
เอ้ยอย่า
เฮ้ยโดนหัว
ยิงให้โดนตรงกลางมันดิ
อ๋อรู้แล้วซูมไง
ก็ถึงบอกไงบอกว่าให้ให้ให้กดง้างไว้ก่อนแล้วค่อยนี่
อ้าวตายห่า
ยังไม่ตายยังไม่ตายมันมันพักอยู่
โอ้โหสุดยอด ถอยเลย
นั่นแหละ เอาไม่โดน
มันจะใส่กูไหมเนาะ
ระวังก็มีแค่สิบสามอันแล้วนะ
อุ้ยถึกมากเลย โดนไหมสรุป
ไม่โดนเดี๋ยวมาเดี๋ยวทำให้แหม
ถนัดธนูเว้ย อ๋อเอ้ยไอ้บ้าเอ้ย
เอ้าเอ้า
มาขวางลูกกระปืนเอ้ย ลูก
ต้องเล่นใหม่เลยเนี่ย
โอ้โห
ต้องเล่นใหม่เลยเนี่ย
ตายเหรอ
ไม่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 เพราะเดี๋ยวแม่งก็เดี๋ยวแม่งก็ฆ่าเรา เดี๋ยวอีนางนั่นก็มาฆ่าเราแทนระวังตายอ่ะนั่นไง
ยอดเย้ ตายเลยมึง
อ้าวอ้าวไม่ฆ่าเราเว้ย
ไม่ฆ่าไม่ฆ่า มันไม่มันจะมีหลายมันจะมีกรณีอยู่ที่ว่าถ้าเรายิงมันนะโดยไม่ตั้งใจเลยอ่ะ เดี๋ยวเพิ่งอย่าเพิ่ง
เดี๋ยวเดี๋ยว save ใหม่ก่อน
ว่าธนูดีว่ะ <laughs> อุ้ยเกือบตายแต่ไม่เคยได้ช็อตธนูอย่างนี้นะเนี่ย
เกือบตายเดี๋ยว
ไม่เคยได้ช็อตธนูตัวนี้นะเนี่ยโหสุดยอดอ่ะ
พวกเยอะว่ะ
ผีมันมาเอาแล้วมันตายกันไง
นะ ต้องรีบจบรายการแล้ว เก็บของก่อน
โลภอีกแล้ว
โลภดิไม่โลภได้ไงแต่ดูดูดูตังค์เดี๋ย
เงินเยอะชิบหายเลย
เงินเยอะเดี๋ยวหูเดี๋ยวนะ
โอ้โห
เอาก่อนเอาก่อน
ในนี้มีเกือบพันป่าวะ
เอาอีกแล้วเหรอ
เฮ้ย มันจะพาไปนี่มันจะพาไปอีกที่นึง
อ้าวกูยังไม่เก็บเงินเลย
เดี๋ยวค่อยกลับมาเก็บไว้ได้ ไม่เป็นไรหรอกแหมเงิน ขายได้
ไม่ได้เงินมันเงินมันมีค่า
ขายดาบมันเท่าไหร่วะรู้สึกว่าจะ
ไม่หรอกมันรอโหลดเนี่ย
ขายดาบโคตรแพงเลยขอ ดาบมันแพงมากอ่ะ
ดาบอะนะ
อืม
จะขายทำไม
ได้แล้ว
แม่งพามาที่เดิมอีกแล้ว พากูมาที่นี่ทำไมเนี่ย
quest ไง รับ quest มันมา <laughs> หรือเปล่าวะ
ไม่ได้รับเนี่ย
ใช่ใช่รับ quest มันมา
อ๋อเนี่ยเหรอฉันจะเก็บ
เออ เก็บไป
อ๋อ
ดาบสวอตอ่ะ
แล้วให้ดาบกู เอาดาบกูมา แล้วมันจะพาเรากลับมาอยู่ข้างหน้าปะ
ก็ออกเอง
เอาออกเองก็ดีไป เอา ล่วงแล้ว ตุ่ม
เป็นไง Skyrim สวยไหม <laughs> วิวสวยอะวิวสวยที่สุดแล้ว
อ้าว ออกมาเฉย ช่างมัน
ดาบอยู่ข้างล่าง
ไหนอะ เอาเฮ้ยดาบกูล่ะ
มันเอาดาบไปไหนวะแป๊บนึง
เดี๋ยว
เอามันให้มาเปล่าดูดิ ดูดูดิมันให้มา
นี่นี่นี่
เออ นี่แหละ
เนี่ยนะสิบเจ็ด
เออ
เผาสิบ point กันเดส
ลองเปิดดูดิ สวยนะ เย่
โอ้แสบตาวะ
ดาบธาตุแสงไง
<coughs> อ้าว คนดูยังดูอยู่ป่ะไม่รู้เลย
เออ ไปหมดแล้ว
นะครับก็ซีซั่นนี้โคตรยาว ชั่วโมงกว่า
ยาวไงเขาเหมือนจะเอาเหมือน
ๆบอกบอกบอกจะพากลับบ้านยังไม่ได้กลับบ้านสรุป
ได้ดาบ ไม่บ้าเลย สรุปว่าเอาดาบก่อน
พามา dungeon มาเอาดาบอีกนะก็ ฝากกันไว้เท่านี้ครับบอกลาท่านผู้ชมด้วย
เออ ลาก่อนแล้ว เดี๋ยวไว้ต่อซีซั่นหน้าแล้วกันเผื่อเผื่อโผล่มาอีก
ครับครับ ครับก็ไปครับดึงดาบโชว์ครับไปครับสวัสดีครับ
ชักดาบนี่หว่า เฮ้ย
เอ้
จ่ายไม่ไม่ไม่จ่ายตังค์
ย